สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านยูคอนะคะ จะมารีวิวสแกนเนอร์นะคะ เป็นแบบ 2D ค่ะ ก็คือสแกนได้ทั้งบาร์โค้ดเป็นแถวธรรมดา แล้วก็เป็น QR code ค่ะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ UG นะคะ โมเดลรุ่นนะคะ YJ 4600 ค่ะ อันนี้ราคา 6,900 นะคะ เราไปดูขั้นตอนการใช้งานเลยค่ะ เป็นแบบ USB นะคะ เสียบพอร์ตเข้าคอมพิวเตอร์เนาะ แล้วเราลองเปิด Excel ค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันค่ะ ตอนแรกเราจะลองยิงแบบ QR code ธรรมดานะคะ ต่อไปเราไปลองแบบ QR code กันค่ะ มายิงแล้วมันก็จะขึ้นเป็นลิงก์เลยนะคะสำหรับ QR code ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจมาซื้อได้ที่ร้านยูคอนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ